สวัสดีครับ อยู่กับบ้าบ้านสตอรี่วันนี้เรามาวัดพระธาตุแม่ย่าม่อนนะครับ แดนธรรมวังบันดาล อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนะครับ นี่ก็เป็น บรรยากาศ ด้านล่างนะครับ ล่างก็เป็นถนนนี่บันไดขึ้นนะครับ <coughs> นี่ก็เป็น องค์นาคนะครับ ปูนปั้นใหญ่มาก แล้วนี่ก็เป็น พระพุทธรูปปูนปั้นนะครับ ขึ้นมาแล้วอย่าลืมนะครับ กรุณาถอดรองเท้านะครับ ตอนนี้เราได้เดินมาบนลานแล้วนะครับ กฐินวันที่ แปดพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วัดพระธาตุแม่ย่าม่อน กฐินนะครับ ด้านนอก ก็จะมีที่ ให้เราบูชานะครับ แม่บูชานี่ชุดตัวใดนี่ไหมนี่
สุดแล้วแต่ศรัทธาเจ้า
แล้วแต่ศรัทธาแหละ เดี๋ยวลูกย่างแวดนี่ก่อนนอ
ยอดตู้ละพันบริจาคให้เจ้า
จ้า ครับ ก็จะมี คล้องนะครับ นี่เป็นพระธาตุ สูงขึ้นไปข้างบนเลยนะครับ นี่ สตรีมีประจำเดือนห้ามเข้านะครับ ข้างในจะเป็นองค์พระธาตุเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเรา เดินรอบแป๊บหนึ่ง ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศข้างล่างนะครับ นี่ก็จะเป็น บันไดน้ำข้างล่างครับ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยลงไป <coughs> เย็นครับ สงบ เงียบดี นี่ก็จะเป็น ที่เชิญให้เช่า เฮ้ย บูชาทำบุญนะครับ สตรีมีประจำเดือนห้ามเข้านะครับ มีหลวงปู่ชอบ มีที่จุดเทียน เราเดินมาข้างในแล้วนะครับ นี่ เป็นพระธาตุนะครับ มีโดยรอบ ท่านที่ไม่เคยมาก็ นี่นะครับเป็นบรรยากาศ ที่เป็นตู้พระเกศา ครับ อืม เป็นวัด อันนี้น่าจะเป็นพระธาตุเก่านะครับ อันนี้มีองครักษ์ด้วย <laughs> นี่น่าจะเป็นพระหินพระหยกนะครับ แก้วมรกต พระหินพระหยก นี่เป็นรอยเท้าพุทธบาทนะครับ นี่เป็น นี่ ทุกๆคน อันนี้เป็นหงอนพญานาคนะครับ นี่ แต่เราไม่กล้าจับของท่านนะครับ นี่ดูฝั่งนี้นะครับ ก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ แปลก เป็นหงอนเลยนะครับ ที่เป็นแก้ว เป็นหงอนนะครับ นี่ อันนี้เป็นแก้วนะครับ เอาเนี่ย ไปเพื่อบูชาตัวใดก็ได้อะ พานน่ะ
อืม
อืม ลายพุ่นน่ะ
ไปไหว้ไหน
บ่ฮู้เดี๋ยวลองถามพอว่าแล้วแต่ศรัทธา คนชุดก็ได้ นี่กี้ถามแม่ไปแล้วเพิ่นว่าเอาตังใส่ตู้แล้วก็ เอาผ่านไปเลย ใส่ตู้นี่ก้า ใช่ไหม สาธุสาธุ เอาดอกกุหลาบก่อน กุหลาบก่อน
เขาว่าสวย
ดอกเอานี้นี่ก็ได้ไปวางไว้ คุณเอาไปชุดผมไปชุดก่อน
นี่ล่ะ
สวยเนี่ยเอาสองสวยบ่เดี๋ยวสวยนั้นไปไว้ตรงหลุมดีกว่าเนาะ นี่นะครับ แบ่งเป็นชุดอันพานนี่เขาไว้ พานนี่ไว้ในนี่นะครับ น่าจะข้างในเนาะ น่าจะเข้ามาข้างในห้ามจุดเทียมห้ามจุดธูป เดี๋ยวเขาก็ดึงธูปออกไปไว้ ข้างนอกนะครับ
ด้านนี้
นี่
ด้านนี้ นี้
ด้านพุทธบาทนี่ค่ะ อันนี้นะครับด้านพุทธบาท อันนั้นอันนั้นวางเอาสวยวางไว้ก่อนเดี๋ยวเราไปลงไปแม่น้ำพุ่นเอา เดี๋ยวก่อนนะครับผม ไหว้พระก่อนนะครับ